ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ 7 เดือนกันยายนนะครับ หลายๆท่านครับสอบถามเข้ามาว่าทองคำเนี่ย จะกลับกลายเป็นขาขึ้นได้หรือยังนะครับ นี่ฮะ คลิปนี้ทางทีมเรามีคำตอบอย่างชัดเจนครับว่าทองคำนั้น ยัง จะกลับกลายเป็นขาลงอยู่ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นขาขึ้นแล้วคลิปนี้ต้องชมครับ
สำหรับข่าวเศรษฐกิจนะคะที่น่าสนใจวันนี้นะคะเงินบาทเช้านี้ค่ะเคลื่อนไหวอ่อนค่าทิศทางเดียวกับภูมิภาคเนื่องจากดอลลาร์นะคะปรับตัวแข็งค่าหลังจากเมื่อคืนนี้ดัชนีภาคการบริการเดือนสิงหาคมจากสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐนะคะหรือ ISM ออกมาดีกว่าคาดค่ะ นักบริหารเงินนะคะประเมินกรอบค่าเงินบาทนะคะของวันนี้เคลื่อนไหวในกรอบ 35.45 ถึง 35.70 บาทต่อดอลลาร์ค่ะ ส่วนดอลลาร์สหรัฐนะคะแข็งค่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆในการซื้อขายที่ตลาดปริวัติเงินตรานิวยอร์กในวันพุธที่ผ่านมาค่ะ โดยได้แรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ รวมทั้งการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะตรึงดอกเบี้ยที่ระดับสูงต่อไปอีกเป็นเวลานานหลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีภาคการบริการที่แข็งแกร่งเกินคาดค่ะ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะคะปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่ 2 ในวันพุธที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาโดยตลาดยังคงถูกกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะคะและความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงต่อไปเป็นเวลานานค่ะ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะเปิดเผยรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจทั้ง 12 เขตในวันพุธที่ 6 กันยาที่ผ่านมาโดยระบุว่าเศรษฐกิจของสหรัฐขยายตัวเล็กน้อยขณะที่ตลาดแรงงานคลายความร้อนแรงลงและแรงกดดันด้านเงินเฟ้อชะลอตัวลงซึ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนการคาดการณ์ที่ว่าเฟดอาจใกล้ยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย S&P Global เปิดเผยว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการบริการขั้นสุดท้ายของสหรัฐนะคะปรับตัวลงสู่ระดับ 50.5 ในเดือนสิงหาคมต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 51.0 จากระดับ 52.3 ในเดือนกรกฎาคมค่ะแต่อย่างไรก็ดีนะคะสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐหรือ ISM เปิดเผยว่า ดัชนีภาคการบริการของสหรัฐปรับตัวขึ้นสู่ระดับ 54.5 ในเดือนสิงหาคมซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 52.5 จากระดับ 52.7 ในเดือนกรกฎาคมค่ะ ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะคะกล่าวว่าต้องการเห็นหลักฐานมากขึ้นเพื่อสร้างความมั่นใจว่าเงินเฟ้อได้ชะลอตัวลงอย่างแท้จริงและเฟดอาจจำเป็นต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปโดยขึ้นอยู่กับข้อมูลทางเศรษฐกิจค่ะ ข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญที่เปิดเผยในวันนี้นะคะ คือจีนเปิดเผยยอดนำเข้าและยอดส่งออก และดุลการค้าเดือนสิงหาคม และทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของเดือนสิงหาคม ส่วนสหรัฐนะคะ เปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ สต็อกน้ำมันรายสัปดาห์จากสำนักงานสารสนเทศ ด้านพลังงานสหรัฐ EIA ขอบคุณนะคะ
นี่เลยครับ ตอนนี้เราอยู่กราฟทองคำในสัปดาห์นะครับ กราฟทองคำสัปดาห์นะฮะ เห็นไหมฮะ ทุกครั้งที่กราฟทองคำขึ้นมา rebound ตามลูกศรสีแดงแนวนี้นะฮะ ทองคำไม่เคยผ่านเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่เคยที่ยก high ที่สูงกว่าเลยนะฮะ บ่งบอกว่าอะไรครับ บ่งบอกว่าทองคำตัวนี้นั้นเป็นเหมือนทฤษฎีของ Dow Theory นะฮะที่เคยบอกกันไว้นะครับ ทุกๆคลิปนะครับ และเมื่อเราดู RSI เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมฮะ ทองคำเนี่ย มี low ที่สูงกว่านะครับ เห็นไหมฮะ แต่ว่า RSI เนี่ย พยายามที่จะกดหัวต่ำลงเรื่อยๆนะครับ บ่งบอกว่าอะไรครับ บอกว่าทองคำเนี่ยยังไม่ใช่ ขาขึ้นได้เลยนะฮะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ฟังดีนะครับ เพราะว่ายังไม่ผ่านแนวต้านบริเวณนี้เลยครับ เห็นไหมฮะ บริเวณแนวต้าน เส้นสีฟ้าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ทองคำนะครับ ถ้าเกิดว่าจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นได้นั้น ต้องผ่านบริเวณเส้นสีฟ้าแนวนี้ไปให้ได้ซะก่อนนะครับ ถึงจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นได้นะฮะ แต่ว่าทางทีมเรานะฮะคาดการณ์ว่าทองคำนั้น สัปดาห์นี้นะครับ น่าที่จะ ลงมาปิดแกปอยู่แถวบริเวณนี้ครับ นี่เลยครับ อยู่ที่อะไรครับ อยู่ที่บริเวณ ถ้าลงถึงนะฮะ ถึงนี้เลยนะฮะ 1,800 กว่าเหรียญเลยนะฮะ มีช่องในการลงของทองคำอยู่นะครับ 1857 นะครับ 1857 ถ้าเกิดทองคำนะฮะ จะลงมาทดสอบแนวรับเส้นสีฟ้าด้านล่างนี้ อยู่ที่บริเวณ 1857 นะครับ แนวนี้นะฮะ บริเวณประมาณนี้นะครับ 1857 นะครับ นี่ฮะ เพราะแนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญนะครับของทองคำนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ มองว่าทองคำเนี่ย ถ้าเกิดว่า แต่ทองคำนะฮะ มีข้อแม้ว่าต้องหลุด บริเวณ 1,888 เหรียญมาก่อนนะฮะ 1888 ถ้าหลุดลงมาแล้วเนี่ย ก็จะไปที่ 1857 แนวรับเส้นสีฟ้าด้านล่างเลยนะครับ ผมว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำในรายสัปดาห์นะฮะ และถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะ เจอแนวนี้แล้วเด้งนะครับ และสามารถผ่านเส้นสีขอเป็นสีนะครับ เส้นสีขาวแล้วกันครับ สีขาวบริเวณนี้ขึ้นไปได้ ทองคำก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นแบบสมบูรณ์ครับ ฟันธงเลยครับ ครับแล้วตอนนี้ฮะเราอยู่กราฟทองคำในราย day นะครับ เห็นไหมครับกราฟทองคำราย day นั้น มี low ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนกับทางรายสัปดาห์เลยนะฮะมองว่า สัปดาห์นี้ ทองคำก็ต้องมี low ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ low ที่ทองคำนะฮะจะทดสอบได้นะครับ น่าจะอยู่ที่ในราย day นะฮะน่าจะอยู่ที่บริเวณนี้เลยครับ อยู่ที่บริเวณ 1850 นะครับ เดี๋ยวขอเขียนให้ดูแล้วกันนะครับ โดยประมาณนะครับ 1852 1850 โดยประมาณแนวนี้เลยครับ นี่ฮะ บริเวณ แนวนี้ครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราทำวงกลมให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ฮะ เป็นแนวรับสำคัญนะครับของทองคำ1850 1852 แนวนี้เป็นแนวที่เปิดแกปกระโดดเมื่อหลายวันก่อนนู้นนะฮะหมอทองคำเนี่ย น่าที่จะลงมาทดสอบ อยู่ที่บริเวณแนวนี้นะฮะ ในราย day นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ เป็นแกปกระโดดที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ และถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะเรายังดูอย่าง ชัดเจนแล้วเนี่ยทองคำเนี่ย ยังไม่ผ่านแนวต้านเลยครับเห็นไหมฮะ แนวต้านในราย day นะฮะเห็นไหมครับแบบนี้เลยนะฮะเส้นสีขาวนะครับ บอกว่าทองคำไม่ผ่านแนวต้านในราย day นี้เลยนะครับมองว่า เป้าถัดไปของวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับอยู่แนวนี้ครับอยู่ที่อะไรครับอยู่ที่ 1,890 เหรียญครับ นี่เลยครับ เห็นไหมฮะ 1,890 ถึง 1886 นะครับแนวนี้นะครับ ขออนุญาตเป็นเปลี่ยนเส้นสีแดงแล้วกันนะครับ จะได้เห็นกันแบบชัดๆนะครับว่า แนวนี้เป็นแนวรับถัดไปของคุณทองคำนะฮะ1890 ถึง 1886 นะครับเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดหลุดเส้นสีแดงนะฮะ ทองคำนะครับก็จะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะลงมาทดสอบที่บริเวณ 1857 ถึง 1852 นะครับแนวนี้ฮะเส้นสีขาวแนวนี้นะครับเห็นไหมฮะ เมื่อเรามาดู indicator ต่างๆนะฮะ RSI ก็เริ่มหมดแรงฮะ Stochastic ก็เริ่มหมดแรงเช่นเดียวกันนะครับบ่งบอกว่าทองคำตอนนี้นั้นยังอยู่ในสัญญาณของสัญญาณหมีหรือสัญญาณ bearish momentum นั่นเองนะฮะในราย day ครับฟันธงเลยครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับทองคำในราย 4 ชั่วโมงนะฮะนี่คือภาพรวมๆของกราฟทองคำราย 4 ชั่วโมงนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้ทองคำราย 4 ชั่วโมงนั้นยังไม่ผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีฟ้าไปได้เลยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับและมองว่าวันนี้นั้นวันพฤหัสที่ 7 เดือนกันยายน ทองคำนะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะลงมาทดสอบบริเวณ เส้นสีเหลืองแนวนี้เลยครับที่ทางทีมเราทำไว้นะฮะเห็นไหมฮะแนวนี้เลยนะครับ ชัดเจนกันนะครับทุกท่านครับ อยู่ที่บริเวณเท่าไหร่ครับ อยู่ที่บริเวณ 1,902 เหรียญนะครับถึง 1,900 เหรียญต่อทรอยออน 1902 ถึง 1,900 เหรียญต่อทรอยออน แนวนี้เป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะคิดว่าวันนี้น่าจะลงมาถึงนะฮะและก็จุดดักขายของทีมเราที่ให้ไว้นะครับอยู่แนวนี้เลยครับอยู่ที่บริเวณเส้นสีฟ้าครับอยู่ที่บริเวณ 1,923 เหรียญถึง 1,927 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เป็นแนวดักขายครับ ฟันธงเลยครับว่าทองคำมีโอกาสอย่างสูงนะฮะ ที่ขึ้นไปทดสอบ 1925 1927 และจะลงมา ทดสอบแนวรับที่บริเวณ 1,900 เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณครับฟันธงครับ